ฟังเสียงกบเสียงเขียด หลังห้องนั่นพี่น้องเลย ตำซั่วหน่อไม้ครับผมตำซั่วหน่อไม้ใส่
ไม่ใช่ซั่วถ้าซั่วมันต้องมีขนมจีน
เอียงนะ
ตำเหลา ตำเหลาหน่อไม้
เหลาหน่อไม้
ตำเหลา
เออเออเหลา
ก็บ่บอกว่าตำเหลามันหันก็อันนี้ก็ว่า ตำหน่อไม้
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
โอ้ คนกำลังจะ บรรยากาศในเสียหมดเลย สรุปแล้วเป็นตำยัง
ตำเหลา
ตำเหลา
เหลา
มันหันอีหยัง
เหลาหน่อไม้เหลาหน่อไม้
โอ้ เมียจ๋าอีหยังบัดนี้เอา
ตำเหลาหมูยอหน่อไม้
เออให้มันให้มันไปทางเดียวกัน
ตำเหลาหมูยอหน่อไม้
เอาตำเหลาหมูยอหน่อไม้ครับผมมื้อนี้แล้วก็มีแกงเขียวหวานเนาะแกง แกงเขียวหวานฝีมือเมียจ๋าครับผมเอ้าผักเข้าก็ตามที่เห็นครับผมผักหอมเนาะ ก่อนสิกินพี่น้อง <laughs> เอาจักหน่อยครับผม เอ้าบาดนี้เสียละซ่อน ซ่อนซ่อนผัวไปทางไหนล่ะบาดนี้ ฮะ
ยัง
ไปเอามา เวลาจะกินแล้วนี่ ต้องให้บ่นตลอดเลย
ซ่อมก่อน
เออ ซ่อมใช่ไหม เออตามด้วยซ้อน
ไม่ต้องซ่อมมันยังไม่พัง
อ๋อจะไม่พังปลาทิ้งเลยดีกว่าให้มันพัง <laughs> มาพี่น้องไหมอันนี้คือสั่งสีสันเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องว่าหยอกหัว หัวมวล เฮฮาปาร์ตี้เอาเอาพี่น้องเอา ก่อนอื่นก็ นี่เลยตำเหลาหน่อไม้แซ่บๆอืม อืม อืม
อยากกินน้ำเย็น
แซ่บเวอร์
อ้าว ไม่มีน้ำเย็นแล้ว
อืม แซ่บแซ่บ
อันนี้ไม่มีช้อนช้อนกลางเลยนะ
อืม
จัดกลางไหม
กลาง เดี๋ยวข้าวหัวตกลงไปอีกนะป้า
อืม
ผัวก็ไม่ใช้หรอก
อืม ในบอกว่าช้อนกลาง
ก็นี่ไง
อืม
ก็นี่ไง
ไม่กลางเนาะข้างๆ
มันต้องตรงนี้ช้อนกลาง
ไม่ใช่กลางต้องตรงนี้
นะ หรอ
นี่กลาง
เอาแล้วตัวนี้ไม่กลางเหรอไม่มีเหรอ
ไม่กลาง
ถ้ากลางตัวนี้มันจะได้กลางหมดทั้งสาม
ก็ตรงนี้ไม่ได้ใช้กลางใช้ช้อนไง
เอาพี่น้อง
อร่อย
จักพากันเด่นยังหรอก <laughs> ใช่กันนะ รีบเอาขึ้นดิโอ้โหคนจะกินเนี่ย
ดูดินะมันใช้ตรงไหนอะ
เออ
มันใช้ตรงไหนอะปอน ไม่มีผลหรอก
เนี่ย
เขาปลดล็อกแล้ว
อืม
โควงโควิดอะ
อืม แซ่บเพื่อพี่น้อง อืมตำเราไม่มีอาจารย์นี่สุดยอดแล้ว อืม
อืมหมูเด้งเขาปรุงมาแล้วนี่
อืม
อืม อืม
ทำไมหมูเด้งวันนี้รู้สึกแบบออกเค็มๆนะ
แสดงว่านานแล้ว ไม่ใช่ใหม่เหมือนวันนั้น
อืม
ถ้าวันนั้นน่ะใหม่ วันนั้นไม่มีรสชาติเลยเนาะมีนิดนิดอ่าอาจไม่ได้นานอะไรเงี้ย
อืม
อืม อืมแซ่บ แต่กับเผ็ดจัดจ้านขนาดนี้พี่น้อง รู้สึกว่าจัดจ้าน
เนาะ
อืม อืม ใส่พริกแห้งด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
มี มีไอ้นี้ปะ
นี่
แม่มี <laughs> เออกับแมน
จะทำแบบ
อืม
ซิสอะแมนแมนอืมอืม
นี่
อืม
เดี๋ยวแบ่งไป
มานาชิด
อืม
แกงเขียวหวาน อืม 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 อืมจับจับเวอร์
อืม เผ็ดขนาด ตอนชิมทำไมไม่เผ็ดวะ
อืม
ป้าเผ็ดไหม
นิดหน่อย
หนูกินโดนพริกเมื่อกี้อะ
แล้วก็มันใส่หน่อไม้ด้วยนะ
อืม
อืม
มันพาให้เผ็ด
เนาะ
อืมหน่อไม้กับความเผ็ดเนี่ย
หน่อไม้
ใช่
มันยิ่งเผ็ดมาก
อืม อืม
น้ำใหม่ต้มสามน้ำ
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
อืม
หลังห้องมันพี่น้องเลย
ป้าหรือเขาวะ
อะไร กบเขียดพี่น้องห้องแห้งหลายแข้ง
มันทำเป็นพูดว่าฟังเสียงกบเสียงเขียด
อืม อืมห้องหลังแห้งกับ
เหมือนจริงนะเมื่อกี้
อืม ก็กบเขียดมันร้องอ่ะฝนตกพี่น้อง
แล้วเสียงอะไรร้องแข่งกับเขียดเมื่อกี้
อึม
ถึงบ้านแกเนี่ยเสียงอย่างนั้นอ่ะ
นั่นห้องอึ๊บอึ๊บนั่นเห็นป่ะพี่น้องโอ้ยบันอยู่ไฮอยู่หน้าบันเนี่ยเอ้า ยาวมันเหรอยาวยาว
มันได้ยินเสียงเจอเทียมันร้องไง
อืม
หน้าเหมือนกัน
โอ้ยได้บรรยากาศขนาด กบเขียดกับสารพัดได้พี่น้องเสียงมันหลากหลาย อืม ป่าหันมาอีกทีหนึ่งพี่น้อง
อืม
ข้าตะกดไอ้ยังก่อน
ปกติป้าไม่เคยพูดนะเนี่ย
อืม อืม
วันนี้มาแย่งอ่ะ
อืม เดี๋ยว
ขนาดดูว่าอู้เต็มถาดเลยเยอะมาก จะกินหมดไหมเนี่ย
ก็ป้ารอกินอยู่ตั้งแต่กลางวันแล้ว
อืม
ตั้งแต่บ่าย
ใส่หน่อไม้ไปน้อยเกิน
สังเกตบ้างป้านี่ สียำเกี่ยวไปน้ำ เบ้าไปน้ำแล้วก็ตักกินไปน้ำหันเบ้าแล้วจบบ่ได้บ่เหลือ บ่ทัน
ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
อืมหนูก็ไม่รู้
อ้าว จบข่าวพี่น้อง โอ้
เนี่ย มันหลับอยู่
อืม
จะปลุกมันขึ้นมาทำก็เกรงใจ
เออ
แม่ไม่เสิร์ฟอาหารว่าง
รู้เรื่องยังทีนี้ว่าถ้าพูดแล้วไม่ตักไปด้วยมันจะหมดแบ่งเยอะ
อ๋อ อุ้ยหมดเร็วมากเลยอะ
อืม อืม
ไม่ได้เรื่องแล้วก่อน
เข้าใจยัง
วันนี้แบบ ปวดหัวก็เลยนอน
อืม
นอนตื่นขึ้นก็
อืม
สบายขึ้น หาย
เพราะว่าผมจะกินของแสบๆก่อนเนี่ยพี่น้องอันนี้มันแสบผมจะเน้นก่อนเลย พออันบ่แสบนี่จังได๋ก็ของตาย
เอาก็ถือว่าแบบ
ฮะอันนั้นแสบกว่าไง อันนี้แสบกว่าเขาต้องเน้นนะ
อันนี้มันแซ่บอันนี้มันหวาน
อืม แล้วก็อันนี้มีเยอะ
เข้าใจป่ะอันนี้มันแซ่บอันนี้มันหวาน
อืม อืม
ของแซ่บกับของหวาน
อืม อืมบ่
ของหวานต้องตบท้ายใช่ไหม
อืม เดี๋ยวเชื่อหาเพิ่นละบัดนี้ บอกแล้ว
นี่หน่อไม้นะเอาหน่อไม้นะมาซอยใส่
อืมไม่เอา
น้ำก็หมดแล้ว
อืม ป้าเล่นแบบนี้เลย โอ้ ไม่เหลือถึงน้ำเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
แล้วให้ผมกินไหนอ่ะ อ้าว
แซ่บแซ่บ
ดูดูพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเอาความหวังดีของป้า อันนี้ของป้าเนี่ย
ยังจะเล็มอีกนะมัน
อืม
อืม
หมดตอนแล้ว
อร่อยจริง อืม
บอกแล้ว
อืม
ยังฮอตน้ำกัน
เออ
ยังฮอตกันสดน้ำ
ตามไอเนี่ยไม่ต้องนึกถึงใคร
โอ้ แซ่บอีดีพี่น้องเอ้ยแซ่บอีดีบ่เลยบ่เล่น
ทำไมป้าถึงได้บอกว่าให้ทำน้ำยำมาให้ป้าทุกครั้งเวลาจะกิน
อืม
กุ้งสด
อืม
มันมีพริกแห้งป้ามันมันมันแบบ
มันนัว
มันเออ
มันเสียบ
มันแซ่บกว่าเดิมเลย
อืม
อ่ะไป กินกินแกงเขียวหวาน
เอาพี่น้องมาเนี่ย
แกงเขียวหวานในหม้อเต็ม
เบิดเด้อกับข้าวกับน้ำเฮา โดยเฉพาะ เหลา เหลาหน่อไม้ใส่หมูยอ
จริงๆมันก็ไม่ได้เข้ากันเลยเนาะแกงเขียวหวานกับ
อืม ใช่
ตำ
แต่ว่ามันก็
อ๋อลืมกินผัก
อืม
โอ้ปีกอะ
โอ้เอาล้างปากหน่อยดินจีพี่น้อง
มันเข้ากับอะไรอ่ะ
ฮะ
ไก่ย่างเหรอ
มันก็เข้ากับ
ไก่ทอดไหม
อืมอาหารทรงอีสาน
วันหลังต้องทำไก่ทอด
อืม
ยื่นลูกปีกไก่อยู่แต่ว่าตังค์ไม่พอก็เลยกลับมา
อืม
พูดแล้วน่าสงสารเลย
อืมเมียยานาสงสารไปตลาด
ตังค์ไม่พอ
อืม เอาพี่น้องมานี่ มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผมกับสีสันบรรยากาศกินข้าวกับเมียจ๋าแล้วก็คุณป้า ยังมาแรกหลังจากเลิกงานครับผมแซ่บๆสิ่งไหนเว้าบ่บ่ม่วนเนาะเว้าบ่ม่วน ก็ขอโทษขออภัยเนาะคือเป็นการสร้างสีสัน
ทำไมหนูกินข้าวไม่หมด
ม่วนเฮฮากันครับผม
มัวแต่หัวเราะ
อืม
คนทำก็อย่างนี้แหละ
สำหรับมื้อนี้
แต่ไม่ใช่ป้าป้าทำก็กินเยอะ
เออมันมันอิ่มไปตอนทำแล้ว
สำหรับมื้อนี้เนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
มันตื้นตันใจเปล่า
มันบ่จบจักเที่ยหรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วบ่จบ สำหรับมื้อนี้แล้วจังได๋ก็บ่จบเอ้าบัดนี้
หืม
อืมเป็นไง
จนหยดสุดท้าย
จบยัง
ยัง
ล่ะ ให้ป้าจบก่อนพี่น้องจบยัง
จบแล้วจบแล้วจบแล้วไปแล้วไปทำหน้าที่ต่อละ
เอาพี่น้องเอ้ย
กี่โมงแล้วเนี่ย
คลิปเฮฮาปาร์ตี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ
โอ้ยคนทำไม่ได้กิน
อืม
ยังไม่จบ
ว่ากูจะได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวลุกไปล้างมือก่อนบ่ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมเนาะ มึงหันคลิปนี้หลายเที่ยแล้วหันกุดป่าตัดบทหนึ่งสองสามเชะตลอดเลย บ่แล้วจักเที่ย เอาสำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้าเอาไว้พ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ เป๊กก่อนแดกกับเมียจ๋าและกับคุณป้าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ